บายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้บ่าวเอสิออกมาเว้าประสบการณ์ของบ่าวเอให้ฟังเนาะพี่น้อง หลายเทื่อละ บ่าวดอนเฮ็ดบ่าวเออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตั๋วบ่าวเอมานอนนาเนาะ เพิ่นก็เว้าคักบ่คักได้มื้อเว็นนี่ ว่าไปบ่ ไปนอนนานำอ้าย อ้ายมาแต่เซใหม่ๆ เพิ่นว่า อ้ายซื้อกุ้ง อ้ายซื้อหอยทะเลมาให้กินเพิ่นว่า เต็มอยู่ท้ายรถ โอ้ย บ่าวเอก็เชื่อได้เนาะ เพิ่นก็เคยซื้อมาอยู่เนาะ มาตอนนี้ตั๋วบ่าวเอเด้พี่น้อง ช่วงนั้นตั๋วว่ามาหลิ้นนาเนาะ สิซื้อเบียร์ให้กิน ตั๋วมาเฮ็ดหญ้าซอยพี่น้อง มาปลูกหญ้าซอย อู้ หลายเทื่อละบ่าวดอนนี่ บ่ไหว บ่ไหว มามื้อนี้พี่น้อง สิซื้ออาหารทะเลแซ่บๆ มาเพิ่นว่า คันมานอนหลิ้นอยู่นานำอ้ายนะ มานอนถ่ายคลิป ที่ได้เพิ่นว่า ที่แท้เอาปลาอยู่หนองกับหอย มันบ่แม่นอาหารทะเลละเด้ เอาหอยกับปลาอยู่หนองมาให้กันกิน อู้ บ่าวดอนนี่ ตั๋วให้มานอนเฝ้ากล้องกับเฝ้าซาเล้งเพิ่น เพิ่นบ่ได้เอาเมือพี่น้อง โอ้ ตาย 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 บ่าวดอนเฮ็ดบ่าวเออีกแล้ว
เออ ก็มานอนเป็นหมู่กันแน่
นี่ ซาเล้งเพิ่นบ่ได้เอาเมือ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวหาบ่อนนอนก่อน มื้อนี้มานอนนาเนาะ
บ่าวดอนดอกบ่าวเออีกแล้วทุกคน ซาเล้งเพิ่นบ่ได้เอาเมือ แล้วกะ
โอ้ย เห็นจะจ่มว่าฮ้อนได้เด้
แล้วกะเพิ่นมาเอากล้อง มาเฝ้ากล้องเพิ่น
เห็นจะจ่มว่าฮ้อนได้ก็เลยชวนมานอนนาเด้
นี่อาหารทะเลของเพิ่นพี่น้อง โอ้ ตาย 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 ไฟก็บ่มีเนาะ มีแต่ไฟรถ แบตก็สิเบิด พาบ่าวเอมานอนอีหยังอยู่แนวนี้ บ่มีงูติ คิดว่า โอ้ย มื้อนี้ลาภปากบ่าวเออีกแล้ว บ่าวดอนซื้ออาหารทะเลมา คิดในใจว่าสิมากินแซ่บๆ มากินอ่อมหอย
มันก็ โอ้ มันโซฟาดี
<laughs> โอ้ แค่นี้บ่าวเอถือเต็นท์แบบมุ้งมาเนาะนี่ เป็นตาหน่างแบบบ่ฮ้อน ลมเข้าได้ทุกแจ
เป็นจั่งใดเต็นท์บ่าวเอ
คักอยู่
โอ้ เฮาก็ปิด ยังมันสิเข้ามา แมงไม้แมงตอกเข้ามาบ่ได้
คักหลายโตนี้
เนาะ
ผ้ามาแต่ไทยพู้น นี่ เอมีสองอันเนาะ แบบหนึ่งเป็นแบบกาลายทหาร กาแบบเสื้อลายทหาร กับแบบนี้ แบบนี้นอนแบบยามฮ้อน บ่มีว่าสิยุงบ่เข้า มีแต่ลมเข้าได้ซื่อ
ๆ โอ้ คักเลย
เนาะ บ่ฮ้อนได๋นี่ ถ้าคนกายไปกายมาก็สิเห็นเบิด
ไปสิบ่ยาก
นอนกอดผู้สาวบ่ได้ได๋นี่ แค่แน่พี่น้อง มันบ่ฮ้อนเนาะ เพราะว่ามันอากาศอยู่นามันอยากเย็นๆ หน่อยหนึ่ง
อ้าว เติบอยู่เด้
หากเดิกๆ มามันสินี่ เอ้าบ่ อยู่ในสิเอ้ากว่าอยู่นอกบ่จักเนาะ
บ่ แต่ว่าอากาศนี่มันบ่มีลม
เออ
ยันสินอนอยู่เฮือน
กลางเดือนนี่เดิกมาน่ะหมอกสิลง สิเป็นหวัดแล้วก็หนาวได้กลางเดือนนี่ หากเดิกมาอยู่นี่มันสิพอดี มื้อนี้ออกมานอนนาเนาะพี่น้องเนาะ คือเว้าหั่นแหละ ตั๋วบ่าวเอ ตั๋วจนเปื่อย
ตั๋วจะยังว่าเอ มานอนนามันจั่งเย็น
<laughs> ที่แท้มานอนเฝ้ากล้องเด้ ฮีดไว้ฮะ ยุงแบบทั้งยุงทั้งหนูนกสัตว์เข้าบ่ได้ คักอยู่เนาะ มี 2 10 เด้อฮะ เดี๋ยวเฮาขอภาพจากกล้องบ่าวดอนเนาะ มื้ออื่นไปประกอบคลิปหน่อยหนึ่ง ช่วงเวลานอน มื้อนี้เพิ่นเอารถใหญ่มาเนาะ พอได้สากโทรศัพท์เพิ่นบ่า
มอนไผมอนมันแล้ว ตกแล้วมอนมาบ่
บ่ ข่อยหมุน ข่อยมีหมอนอยู่ในตัวข่อยเอง โอ้ มีเอาหมอนมาเนาะ บ่เอาเผื่อข่อยอีกแล้วฮะ ผมก็เอามาแต่ของเพิ่น
โอ้ย ฮ้อนบ่ฮ้อน ไผสิมาตก
เออ ไปเอาเข้าไปปู มื้อนี้เฮากินข้าวกินน้ำแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิเกียมนอนเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาก็สิถ่ายคลิปแต่เช้า ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามเช้าๆ เนาะ ว่าสิงามส่ำใดเนาะ กำลัง <coughs> นี่เฮานอนดินอยู่นี่ ผูกอู่นอนดินเย็นๆ เนาะ กำลังกินข้าวกินน้ำแล้ว นี่ละพี่น้อง สิว่าจะได้ดีบ่ สิย่างเมือก็บ่ได้ บ่ได้เอารถมา อู้
นอนโลด
โพสต์คลิปก็บ่ได้ ติดเหลือง มื้อเว็นนี่ก็ถ่ายคลิป
บรรยากาศโคตรดี
เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาจั่งสิลงเนาะ ก็ฝากไปเบิ่งแหน่เด้อ เดือนแจ้งบ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเตรียมเข้านอนเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งในกล้องวงจรเนาะ
เออ มันได้ยินเบิดแต่ว่า ได้ยินแบบครบสุดแบบ
บ่ ตอนเฮาตัดภาพไปเด้ เดี๋ยวเฮาสิต่อกับตัว
โอเค โอเค ใครได้โดดเพิ่นสากโทรศัพท์ได้ พอได้แก้ไขอยู่เนาะ มื้ออื่นเช้ามาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ข้าวน้ำเฮาก็กินเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่าไปกินอยู่บ้านเอามื้ออื่นเช้า ของกินของอยาก ข้าวน้ำเฮาก็เบิดแล้วแหละ เบิดแต่มื้อคืนนี้ เบิดแต่เดียวนี้แหละ ไปพี่น้อง ไปพ้อกันตอนนอนเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ว่าสิอุ่นอวยอยู่บ่เนาะ มันสินอนได้อยู่บ่ มานอนเฝ้าซาเล้งเพิ่นเนาะ เบิดแสงกะโปมบ่ได้ น้ำกะ มาเฝ้าหนอสา มาเฝ้าโปม เฝ้ากล้องเพิ่น บรรยากาศรอบเถียงนาพี่น้อง มืดตื้อๆ เนาะ ก็ถือว่ามากินลมชมลาวยามฮ้อนๆ ยังมาหา ເດ້ກ້ອງເພິ່ນ ຈັກມື້ຊິຊວນບ່າວສາກົນມາລັກເອົາເບິ່ງ ຈະໄດ້ ບໍ່ອັດບໍ່ຫົວໄອ້ດອນ. ຕັດພາບມາຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຄືນນີ້ເຮົານອນກັນສອງຄົນເນາະ ນອນກັບບ່າວດອນ. ໂອ້ ນອນບໍ່ຫຼັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງວ່າເປັນຫຍັງເຮົານອນບໍ່ຫຼັບເນາະ. ສາເຫດມັນກໍນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມົດເຕັມຢູ່ແຖວນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຕັມຢູ່ນອນເນາະ. ແລ້ວກໍທັງເຈັບຫຼັງທັງອັນນີ້ ໂອ້ຍ ຊິຕາຍ. ນອນແນວນີ້ ນອນຈົນບໍ່ໄດ້. ແຈ້ງນະ ໄປຕື່ນແຕ່ດົນນະເນາະ ແລ້ວກໍມານັ່ງຕັດຄລິບຢູ່ນີ້ ປະມານນີ້ກະ 6 ໂມງ 5 ໂມງ 6 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເກົາຢູ່ເບິດຄືນ ຍຸງຫັ້ນບໍ່ມີ ແຕ່ໄດ້ຍິນສຽງຍຸງຫັ້ນ ໂອ້ໂທ້ ວີວີທີ່ຫູເຕັມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນເຂົ້າມຸ້ງບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົານອນມຸ້ງອັນນີ້ ຫາກມີແຕ່ມົດມັນໝຸນໄດ້ເນາະ ມົດມັນໝຸນຢູ່ພື້ນຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ ມັນກໍມາໄຕ່ ບໍ່ກັດກໍໄຕ່ ບໍ່ໄຕ່ກໍກັດແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ແຕ່ເກົາ ນອນຫຼັບໆຕື່ນໆ ນອນບໍ່ຫຼັບເນາະ. ເພາະວ່າຄັນມີໂອກາດປະສົບການແຖວໜ້າ ຊິບໍ່ໄດ້ນອນນະຢູ່ນີ້ເນາະ. ເຮົາຊິເອົາສາດມາປູຢູ່ທ້າຍລົດ ແລ້ວກໍຫາຜ້າ ຫຼືວ່າຜ້າຫົ່ມນ້ອຍໆເນາະ ລະມາປູຮອງໄວ້ນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຈັບໂຕເນາະ ເພາະວ່າຄືນນີ້ທັງເຈັບໂຕທັງນອນບໍ່ຫຼັບ ໂອ້ຍ ເຫື່ອສັດອອກມາ ຮ້ອນກໍພໍຮ້ອນນະ ຫາກກໍຖືວ່າປະສົບການເນາະ. ທີນີ້ເຮົາກໍມາຊິກະກຽມເມືອແລ້ວແຫຼະ.
ນີ້ນະ ບ່າວເອ
ນອນບໍ່ຫຼັບ.
ບໍ່ຫຼັບເນາະ.
ເອີ.
ວ່າຊິມານອນເຢັນນອນມ່ວນໆຢູ່ນະ ພັດວ່າ
ມົດ
ມົດກໍບໍ່ມົດ ຮ້ອນກໍບໍ່ຮ້ອນເນາະ ເອົ້າເນາະ.
ຫາກຍຸງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ. ນີ້ວ່າສຽງຍຸງອີໆຢູ່ບໍ່?
ນີ້
ຫາມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ມົດເດີ ມັນໄຕ່ ບໍ່ກັດກໍໄຕ່ ບໍ່ໄຕ່ກໍກັດແທ້ນີ້ລະ.
ນອນບໍ່ຫຼັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້
ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ?
ນອນກະຫຼັບຢູ່ ມັນຫາກບໍ່ເຕັມທີ່ເນາະ.
ມື້ໜ້ານອນຢູ່ທ້າຍລົດດີກວ່າເຂົາວ່າ. ຫາແນວມາປູຢູ່ທ້າຍ ນອນຢູ່ທ້າຍລົດ ມັນຊິດີກວ່າຢູ່ນອນຢູ່ໃນຫາ ເພາະວ່າຈັກອີຫຍັງຢູ່ໃນອຶກກະທຶກຢູ່. ຈັກໂມງວ່າຊິເມືອນີ້ ຈັກໜ້ອຍນີ້ເນາະ. ມັນກໍຢູ່ທາງນອກຄືຈັ່ງເຢັນແຕ່ວ່າ ມັນຢູ່ໃນຄືຈັ່ງເອົ້າໆ ຝົນບໍ່ຕົກເທື່ອວະ ແດດບໍ່ອອກ ນ້ຳກໍບໍ່ເປັ່ງຂອງເຈົ້າເນາະ. ມັນຊິສວຍເຕີບເດ້ນີ້. ໂອ້ ຫຍ້າ ຫຍ້າງາມນີ້ ອ່ອນໆ ເຕັມນີ້ ຫຍ້າຫວານ ແລ້ວກໍຫຍ້າ ນີ້ ເປັນໄດທຸກຄົນ <coughs> ປະສົບການຂອງເຮົາສອງຄົນເນາະ ມານອນນາ ແບບບໍ່ໄດ້ກຽມອີ່ຫຍັງ ແບບກະທັນຫັນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມາ ເຮົາກໍມາແບບປຸບປັບປຸບປັບນະ ກຽມຫຍັງກໍບໍ່ທັນ ກໍເລີຍແບບ ສ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄແລ້ວເນາະ. ນີ້ ມີແຕ່ຊິເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງຂຶ້ນລົດແລ້ວກໍເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ຄືແບບວ່າຕາເວັນ ບໍ່ເຫັນຕາເວັນເລີຍເນາະ ເພາະວ່າໝອກມັນບັງເບິດ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ຫວາ. ພູກໍຈົນຊິບໍ່ເຫັນ. ອາກາດໂຄດດີແຮງພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ເນາະ ຊິໄດ້ເດີນທາງກັບແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ແສງກໍບໍ່ມີວ່າຊິເປີດນ້ຳ.
ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້?
ເຮັດໄມ່ໄດ້ ແນວມັນກໍແດດ.
ແດດຢູ່ບໍ່? <coughs> ເກັບຂຶ້ນເບິດແລ້ວເນາະ. ໜັກວ່າ. ອັນນີ້ຂ້ອຍພັບບໍ່ໄດ້ເປັນໄດ໋ນີ້.
ຮະ?
ຂ້ອຍພັບບໍ່ໄດ້ເປັນໄດ໋ນີ້. ມັນອອກມານອກ.
ໂອ້ ຈັກມີດຈັກພ້າເນາະ ເອວະລະມານອກນີ້ເນາະ.
ເອົາ ປ້ອງກັນໄວ້ ແຕ່ວ່າພ້າມີດກະເອົາໄວ້ຂ້າງໂຕ. ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພື່ອໂຈນເຈນຫຍັງມາກໍພໍໄດ້ນີ້ ເອົາເສື້ອຂອງນີ້. ໂອ້ ທໍລະມານເນາະ. ມັນບໍ່ຄົບໝົດຫະ ແຕ່ມັນໄຕ່ເນາະ. ຍອກໆແງກໆ.
ສະພາບແນວນີ້ບໍ່?
ໝູສອນກຸ
<laughs> ມັນກໍພໍນອນໄດ້ເດີ ຄັນເອົາໂຕນັ້ນມາຄືຊິຮ້ອນໜັກ ຍຸງແຮງຫຼາຍຫຼາຍຄືນນີ້ວະ ແຕ່ມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແນ່ ບໍ່ພໍດີກັນຊ້ຳ.
ຮະ?
ມັນຄືບໍ່ພໍດີກັນ.
ກໍແນວນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຖົງມັນບັກໃຫຍ່.
ດຽວເຮົາມາຖົງ. <coughs> ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ ເອີນະ
ນອນມາຄັກເນາະ. ກັນຍຸງ
ກັນຍຸງແຕ່ບໍ່ກັນມົດ. ໄປ ເດີນທາງກັບກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າມ່ວນໄດ໋ຄືນນີ້ ມ່ວນແຕ່ຕອນຫົວຄ່ຳຫັ້ນແຫຼະ ຕອນນອນບໍ່ຢາກມ່ວນປານໃດ. ແດດກໍບໍ່ອອກຊ້ຳ ຝົນຊິຕົກກໍກຶ່ງຕົກກຶ່ງບໍ່ຕົກ ຄືຊິຕົກກໍບໍ່ຕົກ ຄືຊິຕົກກໍຕັ້ງມັນຕົກກໍໄດ້.
ຕົກກາງອື່ນ ບໍ່ຄ່ອຍຕົກດອກຝົນຫວາ.
ໄປ ເມືອ ເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເລີຍ ມາເລີຍ. ຕຽມອັດຫົວ. ໄປ.
ຖ້າເປີດໜ້າເປີດບໍ່ໄດ້ຈັກ
ບໍ່ແດດ.
ຝົນກໍໄມ່ຕົກ. ຕົກບໍ່ແຫ້ງນະ ຕົກ
ແຖວຄຳແປງຕົກແລ້ວຮະ.
ແຖວສອງຄົນສອນ.
ບ້ານເຮົາກໍບໍ່ຕົກ.
ຕອນມາຄືບໍ່ໄດ້ປານນີ້ວະ?
ຮະ?
ຕອນມາຄືບໍ່ສາຍແຮງປານນີ້ເນາະ. ໄປ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາເຮັດຄລິບມານອນນາເນາະ ກະມີອ້າຍດອນມີເຮົາສອງຄົນ ກະຄລິບຕອນກິນເຮັດຢາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກະຢູ່ໃນຄລິບອ້າຍດອນພຸ້ນເນາະ ເບິ່ງໃນຄລິບເພິ່ນ ເພາະວ່າເຮົາມາເປັນປະສົບການໃໝ່ໆເນາະ ເພາະວ່າຢາກເຫັນວິວໃໝ່ໆ ເຫັນປະສົບການໃໝ່ໆ ເພາະວ່າເຮົານອນບ້ານຫຼາຍກໍປ່ຽນບັນຍາກາດແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະມາລອງເບິ່ງເນາະ ມານອນນາມັນເປັນຈັ່ງໃດ ກໍຄັກຢູ່ ຮ້ອນແດ່ກໍຢ່າມັນ ຍັງມີຄົນຢູ່. ໂອ້ ມີຮອດຈານ ມີຮອດໄຟຟ້າໃຫ້ຢູ່ນີ້. ໄປພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ແມ່ຈະຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກໍກົດຊຸບເປີແຕງໃຫ້ເຮົາເນາະ ເພື່ອເປັນການສະໜັບສະໜູນໜັກ ຫຼືວ່າເປັນການຊັບພອດອີກຢ່າງໜຶ່ງຂອງຊ່ອງທາງເຮົາເນາະ ເພື່ອເປັນການເຮັດຄລິບ. ທຸກຢ່າງເຮົາຕ້ອງໃຊ້ເງິນພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.